สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่แอนก็จะมารีวิวเจ้าตัวเป็น ข้าวกล่องพร้อมทานนะครับ นี่แบบเป็นแพ็กเกจที่แบบทันสมัยมากนะครับ แล้วก็เราจะมารีวิวนะครับ ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันใช้งานยังไงนะครับ ในการแบบทำออกมาเนี่ย ผมก็ยังตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ คู่มือเขาบอกว่า นำถุงทำความร้อนออกจากซองพลาสติก วาง ซองความร้อนที่ก้นภาชนะแล้วเทน้ำใส่ ขั้นตอนที่สองนะครับ เขียนว่าวางถาดข้าวและซองแกง แล้วก็ปิดฝารอสิบนาที เปิดฝาฉีกพลาสติก ปิดถาดข้างข้าวออกนะครับ ฉีกถุงแกงเทแกงลงบนข้าวพร้อมรับประทาน โอ้ง่ายมากนะครับในสิบนาทีนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าข้าวกะเพรา ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะแกะให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาเจ้ากล่องของเรานะครับ นี่ เปิดฝามาเลย จะมีอะไรออกมาหรือเปล่านะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ อันนี้ แล้วก็มีแกง แล้วก็อันนี้เป็นข้าวนะครับ นี่เป็นข้าว ตื่นเต้นนะครับว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเลยนะครับ คือในกล่องเนี่ยเขามีมาให้หมดแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ มีน้ำนะครับ นี่มีน้ำให้ด้วยนะครับ เขาเขียนว่า น้ำบริสุทธิ์นะครับ ห้ามดื่ม ห้ามดื่มนะครับ มีช้อนส้อมมาให้ แล้วก็ข้างล่างสุดเนี่ยเป็น เป็นอ่าคล้ายๆเชื้อเพลิงนะครับ นี่เชื้อเพลิง แล้วก็ เราจะฉีกใส่ลงไปนะครับ นี่ใส่ลงไปในกล่องเราเลย ของเราจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ อ๋อ ฉีกแล้วนะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็น ตัวอ่าเหมือนตัวให้ความร้อนเหมือนคล้ายๆแบบคล้ายๆถ่านก็เลยนะครับ เนี่ย ใส่ลงไปนะครับ ด้านล่างเลย นี่ แล้วก็ ก็จะใส่น้ำตามลงไปนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ว่าเอ๊ะแค่ทำกับข้าวเนี่ยปกติเราก็อุ่นไมโครเวฟนะครับ แต่อันนี้แบบเอ๊ะสะดวกดีจังเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอไปหาอะไรตัดก่อนครับ อันนี้ก็ผมตัดมาเรียบร้อยนะครับ นี่ผมก็มีภาชนะรองนะครับ เพราะว่าตัวทำความร้อนเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวอันตรายนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่ก็มีด้านล่าง เดี๋ยว จะใส่ลงไปให้ดูนะครับ นี่เป็นน้ำนะครับ ไปเลย ใส่ให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องเหลือนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็ เอา เอาข้าวของเราเนี่ย วางลงไปด้านบนนะครับ แล้วก็มีถุงแกงข้างบนด้วย เสร็จแล้วก็ ปิดฝานะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ลอง รู้สึกว่ามันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ข้างในเนี่ย เริ่มร้อนครับ เราก็ตามคู่มือเขาบอกว่า ตอนนี้มีเสียงนะครับ มีเสียงทางบ้านได้ยินไหมครับ มีควันด้วยครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะครับ มีควันฟุ้งเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห ควันฟุ้งฟุ้งเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากสิบนาทีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ควันแบบพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ผมจะลองแอบเปิดดูนะครับ โอ้ ร้อนนะครับ ร้อน นี่นะครับ ก็ ก็ต้องรอสิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ นี่ ยังมีความร้อนออกมาอยู่เลยนะครับ มีเสียง เสียงแบบว่าน้ำเดือดนะครับ นี่ เราเปิดดูกันเลย ร้อนนะครับ ตอนนี้ก็มีไอ้น้ำขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่มีควันด้วย ผมจะฉีกซองนะครับ ร้อนไหม ร้อนนะครับ เป็นข้าวนะครับ ร้อนกำลังดีนะครับ นี่จะ ร้อน ใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ นี่นะครับ เราก็ออกมาแล้วครับนี่ข้างในก็พอเราเปิดฝาเนี่ยเหมือนมันจะหยุดเดือดนะครับ ก็ ผมขอเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเปิดให้ดูกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะครับ นี่ ก็โอ้โหเดือดพล่านเลยนะครับ ตอนแรก ก็ง่ายๆนะครับนี่ก็เปิดฝาได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่ <laughs> ความสามารถของแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะแบบ เปิดง่ายนะครับ แต่ของผมก็ เจาะได้ไหม สักครู่นะครับ ผมใช้อุปกรณ์ช่วยครับ เป็นที่จิ้มปลายแหลมนะครับ เราก็จะไม่ยอมแพ้ครับ เรายังไงเราก็ต้องรีวิวให้ได้ อืม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เราก็จะใส่แกงของเราลงไปนะครับ อันนี้ก็ร้อนๆเลยนะครับ นี่ร้อนนะครับ วันนี้ผมแบบดวงไม่ดีกับการฉีกมากนะครับ อืม ได้แล้วนะครับ กลิ่นนี้หอมฟุ้งเลยครับ ก็เป็นข้าวกะเพรานะครับ จะชิมให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับ นี่ ก็ จะมาชิมกันครับ นี่ก็เป็นช้อนที่เขาให้มานะครับ กะเพราแล้วก็ข้าวนะครับ ผมต้องกลัวร้อนเลยนะครับ เพราะว่า ควันควันฟุ้งเลยนะครับ ข้าวนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ ตัวกะเพราเนี่ย ก็หอมมากเลยครับ อืม ค่อนข้างเยี่ยมยอด มีความเผ็ดนะครับ ก็ถือว่าสำหรับคนที่ อยาก มีเมนูเด็ดนะครับสำหรับติดบ้านไว้ก็โอเคนะครับ ข้าวกะเพราอันนี้คือเหมือนกับหุงข้าวใหม่ๆแล้วก็กะเพราเนี่ยผัดใหม่ๆเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมยอดมาก ก็สำหรับใครนะครับที่อยากสนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ